เพิ่งจะล้างรถเองอ่ะน้องนิว ยังไงครับเนี่ยเพิ่งจะล้างรถ เอฟ ซี มาอีกแล้ว อือหือ
ล้างรอขาย
น้ำตาจะไหลครอบครัวสายบุญ นี่คือชอบทำบุญกันเป็นกิจกรรมเลยป่ะหรือไง ชอบอยู่แล้ว ต้องชอบแหละฮะไม่งั้นคงไม่ทำเสื้อทีมกันขนาดนี้ครับ
โลหมื่นโลแต่ว่าใช้ประมาณ
พี่ทดกิโลได้ยาวเลยเพราะผมเพิ่งเปลี่ยนถังน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์กรองดีเซลทุกอย่างเลยพี่ทดไปประมาณน่าจะมีห้าพันโลอ่ะสบาย เกิน สรุปคือเอาไปไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นใดๆพี่ดูปียางสภาพแบบนี้บอกเลยหกหมื่นโลน้ำตาจะไหลพรากพึกๆรถเดิมจริงๆนะฮะเดี๋ยวไปลองดูกันหน่อยนี่สดยิ่งกว่าปลาขึ้นจากกระชังนะฮะปึ๊บปึ๊บคืออะไรฮะอย่างงี้ พาพาพา เอฟ ซี ไปลองหน่อยแป๊บ Hyundai จูบุเรา นะครับ มาลอง test หน่อยว่าชอบเปล่านะครับหกหมื่นโลเพื่อนๆโอ้โหน้ำตาจะไหลพรากบูบิบ
นี่นะลูกค้าจบสด Hyundai เดี๋ยวรอเก็บงานให้นิดนิดหน่อย ยนต์ฉุงกันสักนิดนะหนึ่งหกหกศูนย์แถมให้ไปด้วย นี่นะ ครับ พาลูกค้าไป test drive เองเลย
ครับผม
ยอดพี่ เดี๋ยวเฮียพาไปลอง Hyundai เอช วัน นะ คันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆ ไมล์หกหมื่นโล เดี๋ยวพาลูกค้าไปลอง test drive ยาวๆหน่อยดูความร้อนแล้วก็ดูช่วงล่าง ว่ามันนิ่มนวลแค่ไหน โอเค
เรียบร้อยยังมา ขอสักรูปหนึ่ง ผมชอบเสื้อมากเลยอ่ะ ครอบครอบครัวอะไรนะ ครอบครัวสายบุญสุดยอดจริงน้ำตาจะไหลพราก ถามขอบคุณครับพี่ทำไมต้องแกล้งกันด้วยอ่ะนี่คือเป็นญาติกันหมดเลยป่ะหรือไงฮะ อ๋อโอเคโอเคขอบคุณพี่เด่นด้วยครับขอบคุณพี่หญิงด้วยสวัสดีครับ เอาอยู่นี่นะครับเดี๋ยวเก็บให้เรียบร้อยขอบคุณมากๆนะครับเรียบร้อยแล้วฮะ ครอบครัวสายบุญนะครับ พี่เด่นเรานั่นเองนะจ๊ะนี่ฮะ Hyundai หกหมื่นโลเพื่อนๆน้ำตาจะไหลนะครับ นอกจากเราจะขายอาคารนี้แล้วนะครับ เรายังเก็บสีให้ด้วยนะครับนะครับแล้วก็ขัดสีนะครับเคลือบสีนะครับแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยยี่สิบสี่รายการนะฮะบอกเลยว่าคันนี้สุดๆยางใหม่วันตอนนี้นะครับ แกะกล่องเลยเพื่อนๆนะครับคันนี้บอกเลยว่ายังไม่ทันทำอะไรเท่าไหร่เลยนะจ๊ะหกหมื่นโลมาชิวิววิวเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ